สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Logic Pro เก้า นะครับ ในส่วนของการเขียน Automation นะครับ การเขียน Automation คือการเขียนคล้ายๆการเขียนเส้นควบคุมการทำงานนะครับ ของ track ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความดัง เป็น อี คิว เป็นการ pan หรือเป็นเอฟเฟกต์เสียงที่เป็น ฮิปฮอปเป็นการ dubstep ต่างๆนะครับ ก็มันจะมีมาจะมาสอนวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ให้เราเลือก track ที่เราต้องการเขียน Automation สำหรับผมอาจจะเลือกเป็นเปียโนแล้วกันนะครับ และให้เราคลิกที่ ปุ่ม Automation ด้านบนนี้นะครับ ก็จะปรากฏ ในส่วนของการเขียน Automation นะครับ ให้เราขยายขึ้นมานะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ แล้วทีนี้ ให้เราเริ่มเขียน track ได้เลยนะครับ โดยที่เราอาจจะใช้เครื่องมือเป็นดินสอเป็น pointer ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ pointer เนี่ย ถ้าเราคลิกลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นจุด ให้เรานะครับ เราก็เขียนจุดต่างๆ แล้วก็ลากขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ ดินสอนะครับ มันก็จะสามารถที่จะวาด เป็นรูปคลื่นต่างๆได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องมือ Automation Select นะครับ จะเป็นการเลือกจุดที่เราได้เขียนไปแล้วนะครับ ก็จะ ยืดหดจะเป็นการเลือกจุดต่างๆนะครับ แล้วแต่เราต้องการนะครับ เลือกขึ้นเลือกลงตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็ มีอีกอันนึงก็คือ Automation Curve นะครับ เป็นการ เลือกจุดที่จะ ในส่วนโค้งตรงนี้นะครับ แต่ ในส่วนของเครื่องมือนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนมากจะใช้เป็น pointer กับตัว pencil นี่นะครับ ในส่วนยางลบก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า นะครับ แต่วิธีการลบนะครับ ก็อาจจะใช้ mouse pointer จิ้มกับตรงจุดเดิมนะครับ เพื่อ ลบ automation ที่เราเขียนไปก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบใจทั้ง track เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ กดที่ track นะครับ ที่เราได้เขียน automation ไปนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงด้านบนตรง track นะครับ แล้วก็ Track Automation นะครับ แล้วก็เลือกลบตรง delete all automation เนี่ย ถ้าเราเลือกลบตรงนี้นะครับ การเขียน automation ทั้งหมดสำหรับ track นี้นะครับ ก็จะหายไปนะครับ ถ้าใครที่เขียน automation เยอะๆเนี่ย แล้วผิดแค่จุดเดียวเนี่ย ให้เราเลือกตรง delete visible automation นะครับ มันมันจะลบ automation ที่เรากำลังเขียนอยู่นะครับ มันจะไม่ลบ automation ตัวอื่นที่เราเขียนนะครับ มันจะมีการ pan การโซโล่ต่างๆ เราสามารถเขียน automation ได้หมดนะครับ ทีนี้ผมกลับมาลองเขียนใหม่แล้วกันนะครับ โดยเลือกเครื่องมือเป็น ดินสอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงของเปียโนนะครับ ในตอนแรกที่เรายังไม่ได้เขียน automation นะครับ ครับในส่วนของ โน้ตตัวแรกนะครับ ผมอาจจะต้องการให้ มันมีความดัง เป็น ดังมากกว่าปกติหน่อย เราก็อาจจะเขียน automation ให้มันขึ้นไปดังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากยาวๆไปยันจบโน้ตตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้อาจจะให้เบาลงมาหน่อย แล้วก็ลากไป ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ ท่านไหนจะถนัดเครื่องมืออะไรนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น mouse pointer ชี้ แล้วก็ ชี้แบบนี้นะครับ แล้วเรา เราก็ยกขึ้นทั้งแผงก็ได้เช่นกันนะครับ อยู่ที่เราต้องการจะเขียนแบบไหนนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะปิดไปเลยก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟัง Automation ที่เราเขียนนะครับ สำหรับใครที่เขียน Automation เสร็จแล้วอย่าลืมเปิดการทำงานนะครับ โดยกด แถบ Mixer ขึ้นมานะครับ แล้วเลือกตรงเครื่องหมาย off นี้นะครับ ให้เป็น read นะครับ ก็จะเป็นการอ่านค่า Automation ที่เราเขียนไปนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังกันครับ ครับ เท่านี้ก็ จะเป็นการเขียน Automation สำหรับการใช้เมาส์นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการ delete Automation นิดนึงนะครับ ครับ แล้วก็ เราก็ปิด Automation ด้วยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราอย่าลืมเปิด Automation กลับมานะครับ ถ้าเรายกเลิกการทำงานของ Automation แล้วก็เลื่อนความดังขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จะมีการเขียน Automation อีกแบบนะครับ เป็นการ เขียน Automation โดยการสไลด์ ตัวควบคุมความดังนะครับ หรือ Fader ใน Channel หรือ Track นี้นะครับ โดยการเปิด ตรง Off นี่นะครับ เป็น Write นี่นะครับ เป็นการเขียน นะครับ Track หรือจะมากดที่ Track ก็ได้นะครับ จะเป็นการเขียนโดยการที่เราจะเลื่อนตัวนี้นะครับ ขึ้นลงเป็นความดังนะครับ เราลองมาเขียนกันนะครับคร่าวๆ ให้เรากดเล่นเพลงไปนะครับ แล้วก็ เขียนโดยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามที่เราชอบได้เลยนะครับ มาทดลองกัน ครับเท่านี้แล้วก็จะได้ Automation ที่เราเขียนตามต้องการแล้วนะครับ แล้วเราก็สลับในโหมด Touch นี่นะครับ หรือการเขียนแบบนี้นะครับ กลับไปเป็น Read ธรรมดานะครับ เท่านี้ก็จะ มันก็จะอ่านตามที่เราเขียนลงไปนะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการเขียน Automation สำหรับ track aux ต่างๆ หรือสำหรับ track Master นะครับ สำหรับบางคนอาจจะ ยังไม่รู้นะครับว่าการนำ track Master เนี่ยออกมายังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลบ ในส่วนนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้ เราก็ปิด ปุ่ม Automation นี้ไปก่อนนะครับ ในการสร้าง aux ขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นกลุ่ม ต่างๆนะครับ เช่นผมจะสั่งให้เครื่องดนตรีตรงนี้ทุกชิ้นไปที่บัสหนึ่ง นะครับ แล้วเราจะเขียน Automation เพื่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มของเครื่องดนตรีทุกชิ้นนะครับ ให้เขียน Automation ที่ track เดียวนะครับ แต่ว่าเวลาเราสร้าง track aux ขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ว่าจะไม่มี track นี้นะครับ อยู่ในหน้าของ Arrange ต่างๆนะครับ เราจะไม่สามารถเขียน Automation ได้นะครับ ให้เราคลิกเลือก ที่ Track aux นะครับ แล้วไปเลือกที่ Option นะครับ จากนั้นเลือก Create Arrange Track นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเลือกเสร็จปุ๊บ อ่า Track aux นะครับ ก็จะไปขึ้นในหน้า Arrange View ของเราแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาทำการเขียน Automation เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ปุ่มเดิมแล้วเราก็เขียนได้ ตามที่เราชอบในวิธีการที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ แล้วก็จะเป็น ต่อไปจะเป็นการเขียน สำหรับ อี คิว นะครับ การเขียนใช้งานสำหรับ Plugin อี คิว เดี๋ยวผมจะลองใส่ Plugin ไปสักตัวนะครับ เอาเป็น High Pass Filter ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลอง เล่นให้ฟังนะครับ ครับ แล้วก็เราทีนี้เราจะมาเขียน Automation กันนะครับ ให้เราเลือกที่ track ที่เราได้ใส่ตัว ปลั๊กอินนี้ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ให้มันออกมาเป็นเลือกปุ่ม Automation นะครับ แล้วให้เราคลิกที่ ตรงในส่วนของที่เป็น Volume ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกการทำงานว่า เราจะ ควบคุมอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ปลั๊กอินเป็น High Pass ลงไปนะครับเราก็เลือกแล้วทีนี้เราเลือกควบคุมเป็นความถี่นะครับ มันก็จะขึ้น Automation สำหรับความถี่ เมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาลองเขียน Automation เล่นๆกันนะครับ ผมอาจจะ เริ่มโดยการ ใช้ดินสอนะครับ ลากลงไปนะครับ ก็จะเป็นความถี่ ขึ้นไปตามลำดับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาทดสอบดูนะครับ ปกติในส่วนของเวลาเราเขียนเสร็จเนี่ย ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอ่านให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าของใครยังไม่เปลี่ยนก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เรามาลองฟังดู จะสังเกตปลั๊กอินควบคู่ไปด้วยนะครับ ตรงความถี่ตรงนี้นะครับ จะมีการเคลื่อนที่นะครับ เป็นการควบคุมปลั๊กอิน ครับสำหรับการ Automation ก็ ขอ แนะแนวหรือแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นวิธีการ ใช้งานโปรแกรมในด้านใดก็ติดตามชมได้นะครับที่ aux out dot blogspot ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ